มาไลฟ์สดขายนั่นนี่รวบรวมมาคิดว่าตัวนี้คงไม่มีโอกาสได้ใช้อีกแล้วอ่ะเอามาแขวนแขวนแขวนไว้ที่ร้านแล้วก็ลองไลฟ์ดูปรากฏว่าอ้าวมีคนอยากได้อ่าไม่ไม่มีเวลากำหนดโผล่มาอยู่ดีๆไลฟ์เลยอ้าวพี่ต่ายไลฟ์ <laughs> แล้วก็เข้ามา ซี เอฟ กันที่แฟนเพจต่ายอรทัยค่ะ อ่าจริงๆคือมาเล่นละครในยุคนี้คือมาเถอะค่ะอะไรมารับหมดเลย <laughs> เพราะว่างานคอนเสิร์ตเราจริงๆก็เริ่มมีมาบ้างนะคะมีมาบ้างแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีแบบชุ่มฉ่ำเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าโควิดมารอบสองก็ทำให้คนที่จัดงานนะคะแล้วก็อ่าเขาเรียกอะไรผู้ใหญ่ที่อยู่ในแต่ละพื้นที่ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ชัดเจนถึงขนาดว่าให้จัดเลยจังหวัดนี้ให้จัดเลยเต็มที่ไม่เป็นอะไรแต่มันจะอยู่ที่ดุลพินิจแล้วก็ของผู้ใหญ่ในแต่ละจังหวัดว่าจัดได้ไม่ได้บางจังหวัดคือขึ้นป้ายไปแล้วแต่ว่าพอใกล้วันมันก็มีสิทธิ์ที่จะถูกยกเลิกได้อันนี้คือเราต้องเตรียมใจไว้ตลอดเลยนะคะว่าอาจจะมีบางทีมีแน่นอนใกล้ถึงวันอาจจะยกเลิกก็ได้อันนี้ก็เตรียมใจไว้ทั้งทั้งสองอย่างมีก็ดีมีก็ไปไม่มีก็เราก็เตรียมเตรียมใจรับทุกสถานการณ์ค่ะอ่าดีลไว้แล้วแล้วยกเลิกมีไหมมีบ่อยมาก <laughs> มีบ่อยมากคือตอนแรกก็ รู้สึกไม่ชินแต่ว่าพยายาม มองด้วยเหตุผลที่เป็นจริงว่าในยุคนี้เรานึกถึง หน้าที่ของผู้บริหารในแต่ละท้องถิ่นใช่ไหมคะที่เขาต้อง คือถ้ามันเหนือความควบคุมถ้ามันเอาไม่อยู่ล่ะใช่ไหมคะเราพยายามนึกถึงว่าถ้าเราถ้าเราเป็นคนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบสมมติว่าจัดได้แต่เอาถ้าเกิดว่าวันหนึ่งมันมีคนแบบติดโควิดขึ้นมา แล้วเราจะรับผิดชอบไหวไหมเราก็พยายามนึกถึงว่าอ่ะพยายามเข้าใจ ไม่เป็นไรก็วันเวลาที่มีหรือไม่มีคอนเสิร์ตก็พยายามคิดทำอย่างอื่นคือณตอนนี้ไม่คิดว่าวันหนึ่งตัวเองจะ มาไลฟ์สดขายนั่นนี่ ชีวิตก็ต้องอยู่ดีๆมันมันมันทำให้เราคิดแล้วก็เปลี่ยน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 ตัวเองเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนมุมมองหลายๆอย่าง ก็อ่ะก็มีแฟนเพลงสมมติว่าเรามีของจากจากตัวเราอาจจะเป็นเสื้อเป็นหมวกเป็นกางเกงเป็นรองเท้าเป็นอะไรก็ไม่รู้บางครั้งเราเก็บมาหลายปี บางชิ้นเราอาจจะใช้ไปครั้งเดียว เราอาจจะใช้ซ้ำไม่ได้บางทีด้วยความที่มันออกสื่อไปแล้วเนี่ยก็เลยรวบรวมมาคิดว่าตัวนี้คงไม่มีโอกาสได้ใช้อีกแล้วอ่ะเอามาแขวนแขวนแขวนไว้ที่ร้านแล้วก็ลองไลฟ์ดูปรากฏว่าอ้าวมีคนอยากได้มีคนเข้ามา ซี เอฟ เราก็เฮ้ยมันมันได้เหรอเราเคยเห็นแต่คนอื่นทำแต่ตอนนี้คืออ้าวทุกคนบอกพี่ครั้งหน้าพี่เอากางเกงมานะครั้งหน้าพี่จะมีอะไรมีเสื้อหรือเปล่ามีกระมีกระเป๋าไหมอย่างเงี้ยค่ะเราเองก็ เริ่มสนุก พอพอเริ่มเริ่มได้ทำครั้งหนึ่งสองครั้งก็ ก็เริ่มคิดว่าน่าจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันไปแล้ว <laughs> สนุกดีค่ะอ่าไม่ไม่มีเวลากำหนดชัดเจนเอาที่ว่าตัวเราสะดวกแล้วก็เพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆที่มาช่วยกันไลฟ์เนี่ยคือสะดวกไหมคือบางทีโทรกันตอนเช้าแล้วก็มาไลฟ์ตอนเที่ยงก็มีบางทีก็เจอกันตอนเย็นเลยแล้วแฟนเพลงก็ไม่ได้นัดหมายอะไรกันเลยแล้วก็โผล่มาอยู่ดีๆไลฟ์เลยอ้าวพี่ต่ายไลฟ์ <laughs> แล้วก็เข้ามา ซี เอฟ กันใช่ใช่ค่ะก็ที่แฟนเพจต่ายอรทัยค่ะก็คือจริงๆก็ก็ก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะว่า รางวัลนี้จะได้รับด้วยต้องขอบคุณมากๆด้วยนะคะรู้สึก ดีใจค่ะที่ก็มีกลุ่มน้องๆอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่เข้าไปฟัง ถือว่าเป็นอีกสื่อหนึ่งอีกช่องทางหนึ่งที่ทุกคนให้ความสนใจนะคะแล้วก็ปรากฏว่าเพลงของเรานะคะก็ไปอยู่ในชาร์ตด้วยแล้วทุกคนก็ให้กำลังใจจน ขึ้นไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็มียอดคือมันก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับเราได้ดีมากค่ะอันดับแรกคือไม่น่าเชื่อก่อน <laughs> ไม่เฮ้ยไม่อยากเชื่อคือจะเข้าไปอยู่ตรงตรงตรงนั้นได้หรออย่างเงี้ยค่ะแต่พอพี่ๆเขาส่งข่าวแล้วก็มีรางวัลมาให้เราถือว่าอ้าว <laughs> มาจริงแล้วก็เราได้รับรางวัลจริง คือจริงๆเพลงมันมีกระแสมาพักนึงแล้วนะคะแล้วเราก็คิดว่าก็คง มียอดวิวอยู่ใน YouTube ก็คิดว่าคงจบไปแล้วแล้วก็อาจจะค่อยๆไต่ขึ้นไปเรื่อยๆหรือเปล่าแต่เราไม่คิดว่าพอมีการ จัดอันดับนะคะ อยู่อยู่ตรงสื่อตรงนี้อีกช่องทางหนึ่งเราก็อ่ะ เราก็ก็แอบดีใจนะคะแล้วก็รู้สึก อันดับแรกคือคือแปลกใจมาก่อนอันดับแรกแล้วก็รู้สึกรู้สึกทึ่งแล้วก็ไม่อยากเชื่อมากกว่าว่า น้องๆวัยรุ่นที่เข้ามาฟังเพลงในช่องทางนี้จะให้ความสนใจแล้วก็มันเป็นเพลงลูกทุ่งและเป็นเพลงของพี่ต่ายอรทัยด้วยค่ะเราก็ต้องขอบคุณน้องๆรุ่นใหม่ด้วยนะคะที่มาฟังเพลงของพี่ต่ายโดยเฉพาะเพลงนี้ค่ะณตอนนี้นะคะเพลงใหม่ล่าสุดที่เป็นซิงเกิลของของต่ายเลยเนี่ยยังไม่มีแต่ว่าก็อยู่ใน plan ของบริษัทนะคะกำลังกำลัง เตรียมผลงานกันอยู่นะคะว่าใครจะเป็นคนแต่งและเพลงจะออกมาในแนวไหนในสไตล์ไหนในท่วงทำนองไหนบ้าง ก็กำลังเขียนเพลงกันอยู่ค่ะคิดว่า ภายในปีนี้ค่ะภายในปีนี้จะได้ฟังกันแน่นอนนะคะแต่ว่าก็อย่าลืมให้กำลังใจละครเราด้วยนะเพราะว่าเนี่ยแหละเราจะเปิดกล้องกันแล้ว ใช่ใช่ค่ะก็เหมือนมิตรภาพเนี่ยก็ทำคู่กับไผ่พงศธรมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ค่อยๆปล่อยไปทีละเพลงสองเพลงนะคะอันนี้แฟนเพลงก็ให้กำลังใจกันกันมาเรื่อยๆแล้วก็นอกจากอัลบั้มคู่ที่ทำคู่กันก็จะมีโปรเจกต์พิเศษที่เราได้มีโอกาสไปร่วมกับศิลปินอีกหลายๆคนเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆนะคะเราจะได้เจอกันที่ช่องทางไหนเดี๋ยวได้เห็นกันแน่นอนค่ะ